เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางนำรถ V23 ตัวพีคไปให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ ลูกค้าติดต่อเข้ามาลูกค้าอยู่ชลบุรี อยากจะลองรถเซลบิ๊กจัดให้ครับ แต่ก็คือทริปนี้ระหว่างทางเราจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกลับมาจะต้องชาร์จแบตไหมนะครับ ก็มาดูเซตการตั้งค่าไว้เลยครับ อันนี้ทริป B เซลบิ๊กเซตไว้เป็น0นะครับ ระยะทางเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไปกลับใช้ระยะทางเท่าไหร่ และเราจะเสียค่าชาร์จแบตเท่าไหร่ ก่อนออกเดินทางแบตมี 99% นะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเส้นกาญจนาภิเษกสู่ทางด่วนอุตสาหกรรมกาญจนาภิเษกครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะครับ ตัวรถอะครับ เราเปิดแอร์ ระดับเบอร์ 4 นะครับ ตัวลมแอร์แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยผมปรับเป็นแบบ 20 องศาเลย ในรถตอนนี้เย็นฉ่ำมาก แล้วก็ตัวรถนะครับ เราก็ ชาร์จแบตมือถือครับ 2 เครื่องด้วย เดี๋ยวไปถึงปลายทางไปดูกันครับว่าตัว แบตเตอรี่ที่เหลือกับระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย จะเพียงพอไหม ตอนนี้นะครับระยะทางวิ่งได้อีก 405 กิโลครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์แบตด้านบนเนี่ยตอนนี้เหลือ 94% แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับปลายทาง ตอนนี้เราวิ่งทางไกลเราก็ใช้ตัวระบบ Adaptive นะครับ เนี่ยครับตั้งล็อกไว้ที่ 90 แล้วก็ให้รถคีปเลนด้วย คนขับก็แค่ประคองพวงมาลัยครับ แค่ประคองเฉยๆนะครับ ส่วนเท้าเนี่ยก็ไม่ได้แตะครับ ยกเท้าขึ้นเลยไม่ได้แตะเบรกไม่ได้แตะคันเร่ง เนี่ยครับ จะเห็นว่าตัวระบบล็อกความเร็ว ตั้งไว้ที่ 90 แต่ตัวรถเนี่ย วิ่งต่ำกว่า 90 เพราะอะไรก็คือเพราะว่ารถคันด้านหน้าครับ วิ่งความเร็วช้ากว่าเรา ตัวรถก็จะตรวจจับรถคันข้างหน้า พร้อมกับรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยครับ เนี่ยครับ วิ่งทางไกล ถ้าใคร ไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็ลองใช้ดูนะครับ ก็จะทำให้ตัวรถอะครับ กินพลังงานไฟแบบคงที่ด้วย แล้วก็ ยังลดการเมื่อยล้าในขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นนะครับว่าไฟที่กินเนี่ยกี่กิโลวัตต์กับความเร็วประมาณนี้ เดี๋ยวลองเร่งไต่ความเร็ว ขึ้นไปให้สูงกว่า 80 นะครับ แล้วมาดูกันครับว่า ตัวกินไฟเนี่ยจะกินมากกว่าเดิมเยอะไหม อันนี้เราตั้งล็อกความเร็วไปที่ 90 นะครับ เนี่ยครับ พอขึ้น 90 เห็นไหมครับ ตัวไฟเนี่ยกินถึง ประมาณ 20 กิโลวัตต์เลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ลูกค้า เห็นนะครับ ยิ่งใช้ความเร็วสูงตัวไฟรถอะครับ ก็จะยิ่งกิน ถ้าเราอยากขับได้ไกล ก็แนะนำให้ขับรถด้วยความเร็วคงที่ แล้วก็ใช้ความเร็วที่แบบไม่ได้สูงมากครับ ก็จะช่วยประหยัด ไฟได้ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ บ้านบึงชลบุรีครับ แบตเหลือ 70% ครับ วิ่งมา100 กว่าโลแล้วครับ เนี่ยครับ บรรยากาศ รอบๆข้างๆทาง ตอนนี้ก็ อีกไม่เกิน 5 นาที ถึง จุดหมายปลายทางครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงจุดหมายปลายทางนะครับชลบุรีบ้านบึงนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ใช้ไป 30% ครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งกลับได้อีก 301 กิโลนะครับ ตัวทริปที่เราเซตเอาไว้ครับ ก็ใช้ความเร็วเฉลี่ย 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเราก็วิ่งสลับ 120 103 สลับกันไปสลับกันมา เดินทางมา 2 ชั่วโมง 11 นาทีกับระยะทาง 136 กิโลครับ ปลายทางนี่ครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเอารถไปให้ลูกค้าเทสกันครับ หลังจากที่ไปทดลองขับกับลูกค้าแล้วนะครับ ระยะทางนะครับ อันนี้ก่อนกลับนะครับ 180 กิโลนะครับ วันนี้แล้วก็ใช้งานรถไปเนี่ย 4 ชั่วโมงกับอีก 6 นาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ 59% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะกลับไปที่โชว์รูมแล้วเนี่ย ตัวแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งไปอีกกี่กิโล ครับ ก็จบทริปแล้วนะครับสำหรับ ที่เอารถไปให้ลูกค้า test ที่ชลบุรี แล้วก็กลับมาที่โชว์รูมโดยที่ไม่ได้แวะชาร์จเลยด้วย Chery V23 ตัวพีคขับเคลื่อน4ล้อ เดี๋ยวเราจะมาสรุประยะทางกันนะครับว่า ไปและกลับแล้วก็ ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยกี่กิโลมาดูกันที่หน้าจอนะครับ ก็จะเห็นตัวทริปนะครับที่เซลบิ๊กได้ทำการเซตทริปเอาไว้ ระยะทางทั้งหมดที่เราใช้งานในวันนี้ก็คือ 332 กิโลนะครับ คือระยะทางที่ขับขี่ ส่วนเวลาเนี่ยก็คือ 7 ชั่วโมงกับอีก 5 นาที แล้วก็ตัวนี้จะเป็นความเร็วเฉลี่ยครับ แต่ความเร็วเฉลี่ยที่ ได้ตัวเลขน้อยเนี่ยเพราะว่าเรามีจอดแวะให้ลูกค้าดูอะครับมันก็จะเป็นการเวทระยะทางตรงนี้ก็เลยจะลดลงแต่ความเร็วที่เซลล์บิ๊กไปและกลับอะครับก็จะวิ่งเฉลี่ยมี120บ้าง130บ้างนะครับแต่ว่าความเร็วไม่เกิน100เนี่ยก็จะเยอะกว่านะครับส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตครับที่เราชาร์จไป 100% ไปและกลับ332กิโลจาก 100% นะครับเหลือ 26% ซึ่งระยะทางถ้า เหลือสามารถวิ่งได้ที่ตัวรถคำนวณเนี่ยคือ110กิโลซึ่งถ้า110กิโลบวกกับ332กิโล ที่เราวิ่งไปแล้วอะครับก็จะเป็น442กิโล จากระยะทางจริงที่วิ่งได้430กิโลครับคลิปนี้ก็จะทำให้เห็นว่าตัว Chery V23 จากระยะทางที่วิ่งได้จริงของตัวพีค430กิโลเนี่ย วิ่งเหลือ442กิโลระยะทางอันนี้ก็จะทำให้เห็นนะครับว่าตามมาตรฐาน NEDC ที่เราตั้งไว้กับระยะทางที่วิ่งได้จริงเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยครับถ้าลูกค้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเซลบิ๊กด้วยนะครับ